ปรบมือเรือลูกนั้นพี่น้องครับ ราชครูคนต่อไปมราซาริกาจำปาทอง นี่ก็เราเป็นลูกที่ลูกหน้าของคุณหมอสมพงษ์ อยู่ใต้หลบมาใจข้าของขณะนี้มากับเป็นเวลาไล่ปี ปรบมือลูกซาริกาสักครั้งพี่น้องครับ
เอ่อต่อไปเป็นหน้าที่ของเจ้านา ตีรับหน้าที่เป็นไฟทองนะครับ แต่การยกแข่งทีนี้ก็ถือว่าทุกอย่างมีการเลือก ถือว่าเลิกงามอย่างดีใจครูประชาหรือว่าโขส่วนวัตบาทนี้ได้มาออกจากกลางไปแข่งทีหรือว่าแต่งสารวัตรนะครับ ด้วยบารมีของ ครูบาอาจารย์ คุณพ่อคุณแม่ครูบาอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชา ให้กับเราตั้งแต่วันแรกจนมาถึงวันนี้สำเร็จเป็นโนราใหญ่ เรียกว่าตั้งแต่เรื่องเราลงถึงวันนี้วันที่ถ่ายทอดพิธีกรรม เมื่อไรที่ออกเลขนี้ใครถึงจาระวัด ก็แสดงว่าตอนนั้นโนราเปิดนี้เป็นโนราใหญ่ที่สมบูรณ์แบบ เป็นราชครูคนใดนะครับ จากนั้นพอออกในถึงจาระวัดมีกองใจโย คือว่านั่นคือสมบูรณ์แบบ ราชครูคนใดนะครับ
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ พี่พี่น้องๆครับเข้ามารวมกวดน้ำ คนที่ตำโกรในบานเก้นะครับพี่พี่น้องๆทุกคนเลยครับมาแต่ทุกคนมาทุกคนมารวมกวดน้ำกัน ในเครือยาสนิทมิตรได้เพื่อนโป่งนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมินาปุญญากาเมนาอุปาจายาคุโนตาราหาจาริโยภะคะราชามาตาปิตาจายาตากาปิยามะมัง ราชาคุณาวันตานาราภิยาพระมมาราชาอินทายาตุโลกาปาลายาเทวตายาโมเมตามนุสายามาจาตาเวลีกาปิยาสเปสตาสุขีอุนตุบุญญาณิปกาตานิเมสุขัง เป็นตุกิปังปะเปตาโวมาตังอิมินาปุญญากามินาอิมินาอุทิเสนาจากิปังสุราเปเจวาทานุปาทานาเจตานังเยสันตานิ นาโตมามังนาสันโตสัพพทาเยวายตาจาโตภเวภเวอุจุจิตังสติปัญญาสันเลโกวิริยมีนามาลาลาบันตุโนกาสังกาตุญจาวิริเย ปาวาโรนาโตธัมโมนาโตวารุตาโมนาโตปาเจกาพุโตยาสังโฆนาโตตาโรมามังเตโสธามานุภาเวนามาโรกาสังราปันตุมาปัญจมาเนจิเนนาโต ติมุตามังจตุสัจจังปากาเสกิมหาเวลังสัพพพุเตนามาเมหังเอเตนะสัพเพมาลาปลายันตุอิทังโนยาตินังโหนตุสุขิตาโหนตุยาตโยสัพเพสัตตาสัตตังลายที่เป็นเพื่อนทุกเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอาเวลาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอาปยาปัจจาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานีกาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งหลายทั้งสิ้นเถิด
อ่านะครับลำดับต่อไป เอ่อ ราชครูโนรากันโนราซักใจนี้ เอ่อจะนำเจ้านาคชาครูโม่เรียกว่าเหลือง่ายแล้วก็หลังจากนั้นส่งครูได้ราชครูโนราโจกป่าเจ้านาคส่งครูแล้วก็เสร็จพิธีกรรมนะครับ เอาลงครูประจำตีเลยครับ อ๋อมามามาใต้รูปใต้กันท้ายตอนนี้ครับมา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  เอ่ออาจารย์แล้วก็แม่จุ้ม เอ่อคุณแม่อ้อยมามาได้รูปรวมกับ เรียกว่าลุงครูปีนี้ก็ถือว่าเดินมาถึงขั้นตอนสุดท้ายที่จะประกอบพิธีกรรมนะครับ มามามาเชิญมาได้รูปกันเป็นทีละที่